ให้มันจ้าออกเลย
Nó chiếu ra luôn.
ออกไปอีก
Ra thêm nữa.
ออกจากตัวออกไปอีกไม่มีขอบเขตออกอีก
Không có giới hạn ra nữa.
จากทิ้งมันทั้งตัวทิ้งนั่นแหละจากสละมันทั้งตัวสละตัวไม่สละ จากทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้ง จากสละมันทั้งตัวสละตัวไม่สละ ไม่มีขอบเขตออกจากตัวออกตัวไม่ออก
Cái ra cái không ra.
ไม่มีขอบเขตออกแล้วก็ไม่มีขอบเขตออกอี
Không có giới hạn ra rồi thì lại không có giới hạn ra nữa, ra nữa.
กอีกอีก เพราะว่านิสัยมันจะคอยเข้ามาแช่เข้ามาทรงเรื่อยๆแล้วก็ออกเรื่อยๆ
Ra
ออกแล้วก็ออกอีกออกจากตัวออกตัวไม่ออกอีกไม่มีขอบเขตออกอีก
Không có giới hạn đi ra nữa.
มันจะได้ยิ่งกว่าไม่ไม่ไม่ไป
Thế thì nó không
ยิ่งกว่าเอาไม่เอาไปยิ่งกว่าไม่ไม่ไม่ไป นิสัยมันคอยจะทรงไงลูกจะทรงจิตทรงอารมณ์ทรงสภาวะ ฉะนั้นก็ ไม่มีขอบเขตแล้วก็ไม่มีขอบเขตอีกไม่มีขอบเขตออกอีกออกจากตัวออกตัวไม่ออกอีก จะได้หมดเชื้อตัวเอาตัวไม่เอาหมดเชื้อตัวเกาะเกี่ยวเหนี่ยวรั้งตัวแช่ตัวทรง หมดเชื้อตัวคอยแช่คอยทรงในสภาวะจิตในสภาวะความรู้สึกในอารมณ์ ตรงนี้แหละที่เรียกว่ามันยึดทุกข์ เกาะทุกข์ยึดทุกข์
Khổ chính
หลุดออกหลุดออก
bỏ ra.
ไปจากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาอีกไม่มีขอบเขตไปอีก
Lấy không có giới hạn nữa.
จากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา
Từ không lấy cả lấy cả không lấy.
แล้วก็เจิดจ้าออกเลย
Rồi chiếu sáng ra luôn,
ไม่มีขอบเขตออกเลย
không có giới hạn ra luôn.
ทำไมพูดสักวันหนึ่งมันจะเกิดอะไรขึ้น
Nếu mà không nói một ngày thì nó sẽ cái
ทำใครทำมันอารมณ์ใครอารมณ์มัน
ai thì đấy tâm trạng ai
รู้สึกใครรู้สึกมันแช่กันมัน ไม่มีแม้กระทั่งไม่มี
Không có ngay cả không có.
เรียกว่าสิ่งที่ไม่มีขอบเขตลูก
Không có giới hạn.
ไม่มีแม้กระทั่ง ไม่มี ไม่ใช่แค่ไม่มีลูกไม่มีแม้กระทั่งไม่ม
不是光只是没有，
Không phải chỉ không có
连没有 都
ี
mà không có ngay cả cái
是 没有，
สิ่งที่ไม่มีขอบเขตอยู่แล้วเนี่ย
那些才 是 无
không có giới
นะ
边 无际的，
hạn cả.
ไม่มีแม้กระทั่ง ไม่มี
连没有都是 没有。
Không có ngay cả không có.
สิ่งที่ไม่มีขอบเขตเลยสิ นะ
Thứ mà không có giới hạn luôn đi,
อย่าแค่นี้แค่นั้น อยู่มันก็
cứ hạn chế này hạn chế kia,
ติดขัดข้องคาอยู่นั่นแหละ
cứ mắc nó cứ vướng như thế.
ไปแบบไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มี ไปนั่นแหละไม่มี
Theo cách không có ngay cả cái không có,
แม้กระทั่งไม่มี
không có ngay cả không có.
ไปด้วยกันแบบไม่มีทั้งมีทั้งไม่ม
Đi theo cách
ีไปด้วยกันนั่น แหละจะได้ว่าง
không có cả có cả không có đi, gọi là trống không được,
ล้างกันไป ไร้ร่องรอยล้างกันไป
bằng dấu vết rửa đi.
มันจะได้ เป็นเนื้อหาเดียวกันกับสิ่งที่เรียกว่าไม่มีขอบเขต
Nó sẽ được là cốt tủy giống nhau, thứ mà gọi là không có giới hạn,
ไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีเนี่ยก็เรียก ว่าก็คือไม่มีขอบเขตนั่นเอง
không có cả có cả không có, đó chính là không có giới hạn.
ไม่มีขอบเขตเนี่ยก็ ไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี
Không có giới hạn này
นั่นเอง
là không có cả có cả không có.
ไม่จัดว่ามีหรือไม่มีไม่จัดว่าเป็นหรือไม่เป็น
Không thuộc là có không có, không thuộc là hay không là.
สิ่งที่ไม่มีขอบเขตเนี่ยไม่จัดว่ามีหรือไม่ม
Thứ mà không có giới hạn này không thuộc là
ี ไม่ จัดว่าเป็นหรือไม่ เป็น
hay không là, không thuộc là hay không là.
นั่นแหละมันจึงจะกลายเป็นไร้ร่องรอยล้างกันไปว่าง ล้างกันไป
Thế nó mới trở thành
ซึ่งมันยิ่งกว่า
lòng dấu vết rửa đi,
การคลายช่วยหลุด ช่วยอีก
giống buông không rửa đi, nó hơn cả sự giải tỏa giúp thoát giúp nữa.
อยู่กับสภาวะจิตชนิดไหนก็ เหนื่อยเท่านั้นแหละ
Ở với trạng thái tâm kiểu nào,
อยู่กับจิตลักษณะไหนมันก็เหมือนกับอยู่กับสภาวะทุกข์นั่นแหละ
tính chất nào, với đặc tính nào, ở với trạng thái nào thì nó cũng giống như là ở với trạng thái
มันไม่ใช่ การคอยอยู่ ซ้อนอยู่
nó vẫn đang còn ở chồng ở,
มันไม่ใช่การคอยอยู่ซ้อนอยู
chứ không phải là sự cố ở chồng ở.
่ สิ่งที่ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ย ว
Thứ mà không liên quan, cả liên quan, cả không liên quan.
มันไม่ใช่การคอยอยู่ซ้อนจิตมันไม่ใช่ การคอยอยู่ซ้อนความ
Nó không phải là sự cố ở chồng tâm, nó không phải là
รู้สึก มันไม่ใช่การคอยอยู่ซ้อนอารมณ์มันไม่ใช่การคอยอยู่ซ้อน
cố chồng tâm, nó không phải là sự cố ở chồng tâm trạng, nó không phải là sự cố ở chồng,
สิ่งที่มันเป็น อยู่มีอยู่
nó vẫn đang còn cố ở.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
Thứ mà không liên quan, cả liên quan, cả không liên quan.
มันไม่ใช่การคอยอยู่ซ้อนอยู่มันไม่ใช่การคอย
Không phải sự cố ở chồng ở,
อยู่ซ้อนอะไร
nó không phải sự cố ở chồng cái
ตัวคอยอยู่ซ้อนนั่นแหละมันเป็นยังเป็นคู่กรรมอยู่ นะ
cái cố ở chồng nó vẫn đang còn là cặp đôi ngược, cặp đôi nghiệp.
เป็นภาวะ ที่ มันเป็นกรรม ตัวคอยอยู่ซ้อนคือกรรม ไอ้สิ่งที่
Cái cố ở chồng nghĩa là nghiệp.
ถูกอยู่ถูกยึดด้วยมันก็เหมือนกับคู่กรรมแหละ
Bị ở, bị dính thì cũng giống như là cặp đôi nghiệp.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
Thứ không liên quan, cả liên quan, cả không liên quan.
ไม่เกี่ยวกายไม่เกี่ยวกับจิตไม่เกี่ยวกับสรรพ สิ่ง
Không liên quan với thân, không liên quan với tâm, không liên quan với mọi thứ.
ก็เพราะว่า มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
Thứ mà không liên quan, cả liên quan, cả không liên quan.
เนี่ยมันจึงค่อยว่างล้างกันไปเรียก ว่าคง
Thế thì nó mới từ từ trống không rửa đi,
ชิงเต
lòng dấu vết rửa.
อย่าล้างตัวขยันเอง
Chăm chỉ rửa chính cái chăm chỉ.
อะไรๆก็ขยันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่ เกี่ยวขยัน
Cái gì cái gì cũng phải chăm chỉ, không liên quan, cả liên quan, cả không liên quan.
ล้างตัวขยัน เองขยัน สลายตัวขยันเอง
Chăm chỉ rửa chính cái chăm chỉ.
ไม่มีแม้กระทั่งไม่มี
Không có, ngay cả cái không có.
ไม่ใช่แค่ไม่มีอะไร ไม่มีแม้กระทั่งไม่ม
Không phải chỉ không có cái gì. Không có, ngay cả cái không có.
ี ไม่เป็นแม้กระทั่งไม่เป็น
Không là, ngay cả cái không là.
ไม่ใช่แค่ไม่เป็นไรไม่ใช่แค่ไม่เป็นไร
Đừng chỉ là không sao, đừng chỉ là không.
ไม่เป็นแม้กระทั่งไม่เป็น
Không là, ngay cả không là.
ไม่ใช่แค่ถอยจากอะไร
Không phải chỉ
ถอยแม้ กระทั่ง
lùi khỏi cái gì,
จากตัวถอย
lùi ngay cả từ cái lùi.
กันแบบเจิดจ้า กันแบบไม่มีขอบเขต
Theo cách chiếu sáng, theo cách không có giới hạn.
ไม่ใช่แค่ถอยจากอะไรแล้วมาจนมุมอยู่ตรงอะไร
Không phải chỉ lùi khỏi cái gì và rồi ngập lại.
ถอยแม้กระทั่งจากตัวถอย
Lùi ngay cả từ cái lùi,
กันแบบเจิดจ้า
theo cách chiếu sáng,
กันแบบไม่มีขอบเขต
theo cách không có giới hạn.
ไม่ใช่แค่ไม่มีอะไรลูก ไม่มีแม้กระทั่ง
Không phải chỉ không có cái gì con.
ตัวไม่มี
Không có ngay cả cái không có.
ไม่มี แม้กระทั่งไม่มี
Không có ngay cả không có.
มันจึงจะไล่ล่องรอยล้างกันไป ว่างล้างกันไป
Thì nó mới bằng dấu vết rửa đi trống không
เรียกว่านิพพานล้างสังสวัฏ นิพพานล้างทุกสิ่งทุกอย่าง
Niết bàn rửa luân hồi, mọi thứ mọi điều.
ตัวธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันยังเป็น ตัวคอยอยู่อยู่นะ
Cái bình thường bình thường vẫn đang còn là cái cố ở
ตัวธรรมดาธรรมดาเนี่ยมัน ยังเป็นการคอยอยู่ซ้อนในธรรมดาอยู่นะ
bình thường bình thường này, nó vẫn đang còn là cái cố ở trong trong bình thường.
สรุปล้างสรุปดีๆ
Kết luận rửa kết luận thật tốt.
ไม่มีแม้กระทั่งไม่มีสรุปล้าง ดีๆ
Không có, ngay cả không có, kết luận rửa luôn cho
ตรงธรรมดาธรรมดานั่นก็ ยังมีอยู่นะ
bình thường bình thường này, nó vẫn đang còn
มีธรรมดานั่นแหละมันก็มีแบบธรรมดา ธรรมดาแหละ
có bình thường, nó có cái bình thường bình thường,
เรียกความหลงแบบธรรมดาธรรมดา
gọi là sự ảo tưởng theo kiểu bình thường bình thường.
แต่คิดว่าธรรมดาไม่มีอะไรนะมันก็มีตรงธรรมดานั่นแหละ
Nghĩ là bình thường không có cái gì, nó có cái bình thường.
สรุปล้างดีๆ ไม่มีแม้กระทั่งไม่ม
Hãy rửa thật tốt. Không có, ngay cả không có.
ี เนี่ยธรรมดาไม่เอาแม้กระทั่งธรรมดา ธรรมดาไม่เอา
Bình thường thì không lấy ngay cả cái bình thường.
แม้กระทั่งตัวธรรมดา ธรรมดามันก็จะมายึดแม้กระทั่งธรรมดา
Bình thường nó sẽ không dính ngay cả bình thường.
อย่าไว้ใจแม้กระทั่งธรรมดาธรรมดา
Đừng tin cậy ngay cả bình thường bình thường,
เพราะเดี๋ยวมันก็ไม่ธรรม ดา
bởi vì rồi nó sẽ không bình thường.
เป็นประจำนะ
Thành thường trực.
เป็นไรเดี๋ยวธรรมดาเดี๋ยวไม่ธรรมดาเป็นไรก็เป็นประจำ
Sao? Lúc bình thường, lúc không bình thường.
คุณไปไว้ใจตรงธรรมดาธรรมดา
Sao?
คิดว่าไม่มีอะไรก็นั่นแหละ
Có thường xuyên
มัน ก็
tin cậy bình thường bình thường không có cái gì, nó
มีตรงที่มันธรรมดาธรรมดาแหละ
có
มีตรงที่คิดว่า
chỗ mà bình thường bình thường.
มันไม่มีอะไรนั่นแหละมันก็ม
Bình thường nghĩ là không có cái gì, nó có
ี แบบเบาบาง มี แบบไม่สุดโต่ง
ảo tưởng vi tế,
มีแบบไม่จี๊ดจ๊าดมีแบบ ไม่จัด
ảo tưởng theo kiểu
มันก็มีแบบบางๆนั่นแหละ
cực đoan, nhưng mà nó có theo kiểu mỏng,
ปัญหาบางๆอุปทานบางๆโมหะบางๆ
ảo tưởng mỏng mỏng, si mê mỏng mỏng.
ฉะนั้น แม้แต่ไม่มีก็ยังไว้ใจไม่ได้เลยไม่มี
Như vậy
แม้กระทั่ง
ngay cả không có thì cũng không tin cậy được, không có, ngay cả không có.
ไม่มี พอคิดว่าไม่มีมันก็มีทันทีก็ มีความคิดว่าไม่มีนั่น
Khi mà nghĩ là không có thì nó có ngay tức thì,
แหละ พอรู้สึกว่าไม่มีมันก็มีทันทีมีความรู้สึกว่าไม่มี
có
นั่นแหละ
cảm nhận là không có thì nó có ngay tức thì, có chỗ cảm nhận.
ทิฏฐิ รู้สึกเหมือนก็ไม่มีอะไรก็ไม่ค่อยจะ แอคทีฟแล้ว
Cảm nhận giống như là không có cái gì,
ก็ปล่อย ลอย
cứ
ล่องล่องลอยเพลิดเพลิน
nổi
นั่นน่ะเขาเรียกว่าโมหะ
dấu vết
แบบอัพยากตาเขา
hưởng thụ,
เรียกว่า
gọi là ảo tưởng
หลงแบบกลางๆกลางๆแบบ
trung tính,
หลง
ảo tưởng trung tính,
หลงแบบกลางๆไม่ถึงกับสุดโต่งไม่ถึงกับจี๊ดจ๊าด
trung tính theo kiểu ảo tưởng, ảo tưởng theo kiểu trung tính, không Chạm đến cực đoan.
ยิ่งมันรู้สึกเหมือนก็จะไม่มีอะไรยิ่งต้องสรุปล้างให้ไวเลย
Giống như là không có cái gì thì nó càng đánh vào.
ไม่มี แม้กระทั่ง ไม่มี
Không có, ngay cả không có.
อะไรอะไรก็ไม่มีทั้งไม่มี
Không có cả có cả không có.
ธรรมดาที่มันไม่ใช่อะไรในธรรมดา
Bình thường mà không phải cái gì trong bình thường.
ไม่มีที่มันไม่ใช่อะไรในไม่มี
Không có mà nó không phải cái gì trong không có.
ก็รู้สึกว่าไม่มีบ้างคิดว่า ไม่มีบ้าง
Đôi lúc cảm nhận là không có, nghĩ là không có.
เห็นว่า ไม่มีบ้าง เข้าใจว่า ไม่มีบ้างนั่นแหละ
Đôi lúc làm là không có, đôi lúc hiểu là không có.
เขาเรียกว่า อะไร ในไม่มี
Cái gì trong không có.
อุปทานทิฏฐิตัณ หาทิฏฐิโมหะทิฏฐิ
Ảo tưởng tư tưởng, si mê tư tưởng.
มันก็เลยกลายเป็น มีซ้อนไม่มี
Cho nên nó mới trở thành chồng không có.
ไม่มีแม้กระทั่งไม่มี
Không có, ngay cả không có.
ไม่มีสลายตัวไม่มีเอง
Không có, giải thể chính cái không có.
ไม่มีแม้กระทั่งไม่มี
Không có, ngay cả không có
เหมือนก็ไม่มีอะไร
thì là không có cái gì,
แต่ก็มี
nhưng mà nó có.
เหมือนก็ไม่มีอะไรแต่ ก็มี
Giống như là không có cái gì, nhưng mà có.
จะสรุปล้างเลยดิไม่มี
Luận hải kết luận ngay.
แม้กระทั่งไม่มี
Không có, ngay cả không có.
แล้วจะตัดรู้ว่าไอ้เมื่อกี้เนี่ยมันก็หลงแบบไม่มีอะไรนั่นแหละ
Rồi nó sẽ giác ngộ ra. Mà không có thì nó cũng ảo tưởng mà không có cái gì.
มันก็ไม่มีอะไร แบบหลงในไม่มีอะไรนั่นแหละ
Ảo tưởng không có cái gì đâu.
ยังลงลึกกับมันอยู่
Vẫn lún sâu với nó,
ยังอะไรกับมันอยู่
vẫn còn cái gì với nó.
มันก็เลยแค่นะ
Cho nên nó mới hạn chế,
แค่
hạn chế.
เขาบอกว่าไม่มีแม้กระทั่งไม่มีก็จ้า
Nói là không có, ngay cả không có rồi chiếu ra,
ออกเลย ไม่มีขอบเขตออกเลย
không có giới hạn ra.
พอไปอยู่แค่ไม่มีอะไรก็แค่ที
Ở hạn chế không có cái gì.
แค่โพงกระลอกโพงกระแต
Nó hạn chế ở hang sóc, hang chuột chù.
เขาบอกว่าไม่มีแม้กระทั่ง ไม่มี
Khi nói là không có, ngay cả không có,
เนี่ยก็เจิด จ้าออกเลย ไล่ล่องรอยออกเลย
chiếu ra luôn bằng dấu vết ra luôn.
ไม่มีขอบเขตออกเลย
Không có giới hạn ra luôn.
กลายเป็นว่าไม่เอาทั้งมีทั้งไม่มีไปเลย
Trở thành là không lấy cả có cả không có đi luôn.
กลายเป็นว่าไม่ เอา ทั้งมีไม่เอาทั้งไม่มีไปเลย
Trở thành là không lấy cả có, không lấy cả không có đi luôn.
อะไรก็ไม่มีทั้งมีทั้งไม่ม
Không có cả có cả không có.
ี ก็เลยหมดอุปทานในมีหมดอุปทานในไม่มี
Ảo tưởng trong có, hết ảo tưởng trong không có.
หมดโมหะในมีในไม่มี
Hết si mê trong có, trong không có.
หมดหลงมีหมดหลงไม่มี
Hết ảo tưởng có, hết ảo tưởng không có.
อะไรก็ไม่มีแม้กระทั่งไม่ม
Cái
ี
gì cũng không có, ngay cả không có.
ไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี
Không có, cả có, cả không có.
ก็เลยหมดหลงเลยหมดหลง ทั้งมีหมดหลงทั้งไม่มีเลย
Cho nên hết ảo tưởng luôn. Hết ảo tưởng có, hết ảo tưởng không có luôn.
ก็เลยไม่ใช่อะไรในมีอะไรในไม่มีไปเลย
Cho nên không phải cái gì trong có, cái gì trong không có.
กลาย เป็นไร้ร่องรอยล้างกลายเป็นว่าง ล้าง หรือสมมติเรียกว่า
Thành dấu vết giữa trống không rồi.
นิพพานล้าง ทุกสิ่งอย่าง
Niết bàn rồi.
มันจะได้นอกเหนือเกิดแก่เจ็บตาย
Để cho vượt ngoài sinh lão bệnh tử,
ไม่อยู่แค่เกิดแก่เจ็บตายมันก็
sự hạn chế sinh lão bệnh tử
น่ารำคาญแหละ
thì nó là phiền phức.
มันจะได้นอกเหนือเกิดแก่เจ็บตายเป็น ไปพร้อมกับไอ้
Để cho biết vượt ngoài sinh lão bệnh tử,
สิ่งที่เรียกว่าเกิดแก่เจ็บตายนั่นแหละ
nó vượt ngoài sinh lão bệnh tử,
จะได้นอกเหนือเกิดแก่เจ็บตายเป็นไปพร้อมกับไอ้สิ่งที่มันเกิดแก่เจ็บตายนั่นแหละ
Biết vượt ngoài sinh lão bệnh tử đi đồng thời với thứ mà sinh lão bệnh tử,
ไปด้วยกันกับเกิดแก่เจ็บ
đi cùng nhau với sinh lão bệnh
ตายแบบ นอกเหนือเกิดแก่เจ็บตาย ไปด้วยกันกับเกิดแก่
đi cùng nhau với
เจ็บตายนี่ แหละแต่นอกเหนือเกิดแก่เจ็บตาย
sinh lão bệnh tử mà vượt ngoài sinh lão bệnh tử.
สิ่งที่ไม่เนื่องด้วยแม้กระทั่งไม่เนื่องด้วย
Thứ mà không nương vào, ngay cả không nương vào.
สิ่งที่ไม่เนื่องด้วยทั้งเนื่องด้วยทั้งไม่เนื่องด้วย ก็เลย
Thứ mà không nương vào, cả nương vào, cả không nương vào.
หมดติดหมดหลุดไปเลย ก็เลยหมดยึดหมดไม่ยึดไป เลย
Cho nên hết dính, hết không dính.
ก็เลยหมดหลงหมดไม่หลงไปเลย
Cho nên hết ảo tưởng, hết không ảo tưởng đi luôn.
อะไรๆก็ไม่เนื่องด้วยแม้กระทั่งตัวไม่เนื่อง ด้วย
Cái gì cái gì thì cũng không nương vào, ngay cả cái không nương vào.
ไม่เนื่องด้วยทั้งเนื่องด้วยทั้งไม่เนื่องด้วย
Không nương vào, cả nương vào, cả không nương vào.
ก็เลยหมดยึดหมดไม่ ยึดไปเลย
Cho nên hết dính, hết không dính đi luôn.
ก็เลยหมดหลงหมดไม่หลงเลย
Cho nên hết ảo tưởng, hết không ảo tưởng luôn.
ไปด้วยกันไอ้เกิดแก่เจ็บตายที่มัน มีแหละ
Đi cùng nhau với sinh lão bệnh tử.
เกิดแก่เจ็บตายที่ไม่หลงเกิดแก่เจ็บตาย
Sinh lão bệnh tử mà không ảo tưởng sinh lão bệnh tử.
แก่เจ็บตายที่มันไม่หลงเกิดแก่เจ็บตายก็ไปด้วยกัน
Sinh lão bệnh tử mà không ảo tưởng sinh lão bệnh tử
จะได้ นิพพานล้างกันไป
đi cùng nhau.
อะไรๆก็ไม่เนื่องด้วยแม้กระทั่ง ตัวไม่เนื่องด้วย
Cái gì cái gì thì cũng không nương vào, ngay cả cái không nương vào.
หมดตัวหมดหมดตัวหมด หมดตัวหมด
Hết cái hết, hết cái hết,
สั้นหมดสั้นหมดตัวหมด
ngắn hết ngắn, hết cái hết.
เต็มที่หน่อยอะไร แล้วก็ไม่เนื่องด้วยแม้กระทั่ง
Tuyệt đối.
ตัวไม่เนื่องด้วย
Không nương vào, ngay cả cái không nương vào.
หมดตัว หมด ไม่เหลือตัวไม่เหลือ
Đồng thời với không còn, ngay cả cái không còn.
ก็ไปด้วยกันกับสรรพสิ่งนี่ แหละมัน ดับล้างกันไปเนี่ยชิงตี
Đi cùng nhau với mọi thứ. Gọi là dập tắt rửa.
มันดับล้างกันไปเอง
Nó sẽ tự dập tắt rửa.
นิโรธโปรดสังสารวัฏนิพพาน โปรดสังสารวัฏ
Diệt dứt tế độ luân hồi, niết bàn tế độ luân hồi.
นิโรธดับล้างสังสารวัฏนิพพาน ว่างล้างสังสารวัฏ
Diệt dứt, dập tắt rửa luân hồi, dập tắt rửa niết bàn luân hồi.
มีเนื่องด้วยแม้กระทั่งตัวไม่เนื่องด้วยไปด้วยกันนี่
Không nương vào, ngay cả cái không nương vào.
แหละ กลายเป็นนิโรธล้างสังสารวัฏเรียกว่าดับล้างสังสารวัฏ
Diệt dứt, dập tắt rửa luân hồi gọi là dập tắt rửa luân hồi.
อะไรๆก็ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่ เหลื
Cái gì cái gì thì cũng không còn, ngay cả cái không còn.
อ ไม่เหลือทั้งเหลือทั้งไม่เหลื อ
Không còn, cả còn, cả không còn.
จะได้ว่างล้างสังสารวัฏ
Để cho
ว่างล้าง
trống không rửa luân hồi,
ไร้ร่องรอยล้าง ว่างล้างทุกสิ่งทุก
niết bàn
อย่าง
bằng dấu vết.
ล้อมกันไป
Đồng thời
สั้นหมดสั้น
ngắn hết ngắn,
หมดตัวหมด
hết cái hết,
ไม่เหลือตัวไม่เหลือ
không còn cái không còn.
ไม่เหลือแม้กระทั่ง ไม่เหลือ
Không còn ngay cả không còn.
ไม่เหลือแม้กระทั่งไม่เหลือ
Không còn ngay cả không còn.
ก็เลยเลิกทั้งหลงเลิกทั้งไม่หลงเลย หมดทั้งหลงหมดทั้ง
Cho nên dừng cả ảo tưởng, dừng cả không ảo tưởng.
ไม่หลงไปเลย ได้กายจะได้กลายเป็นดับล้างว่างล้างกันตลอดมหา
Như thế thì
สุญญตานิพพาน
trở thành dập tắt rửa trống không rửa mọi thứ,
มหา กรุณากันตลอด
đại từ bi mọi thứ.
ไม่เนื่องด้วยแม้กระทั่ง ไปด้วยกันเลย
Không nương vào ngay cả cái không nương vào.
ทุกอย่าง มหากรุณาแห่งการดับล้างช่วยกันตลอด
Đại từ bi của sự dập tắt rửa giúp nhau mọi thời.
ถ้านอกเหนือไปจากนี้ก็ลำบากแหละทุลักทุเล
Nếu mà nó vượt ngoài từ cái này thì nó vất vả.
เรียกว่าวิบากทุลักทุเล มัวแต่ตัณหาบูรณาการโลกสังสารวัฏมัว แต่
Ám ảnh tham ái tiến hành
ตัณหาบูรณาการธรรมตัณหาบูรณาการจิตวิญญาณ
thế gian luân hồi,
ลำบากแหละทุลักทุเล
ám ảnh tiến hành ảo tưởng gì,
มัวแต่ประทานในชีวิตจิตวิญญาณมัวแต่ประทานในธรรมก็ ลำบากแหละทุลักทุเล
ám ảnh ảo tưởng trong pháp, cho nên nó mới buồn đề lôi thôi.
ถ้านอกเหนือไปจากไม่เนื่องด้วยแม้กระทั่งตัวไม่เนื่อง ด้วยนี่ลำบาก
Nếu mà vượt ngoài
ลำบากทุกขณะเลย
cả nương vào hay không nương vào thì nó vất vả mọi khoảnh khắc luôn.
ประธาน กำกับกายกำกับจิตอุปทานกำกับชีวิตอุปทานกำกับ
Là nó quản lý thân, quản lý tâm,
โลกอุปทานกำกับธรรม
ảo tưởng quản lý pháp,
มีแต่กรรมกับกรรม
ảo tưởng quản lý.
ลำบาก ถ้านอกเหนือไปจากไม่เนื่องด้วยแม้กระทั่งตัวไม่เนื่องด้วย
Vượt ngoài không nương vào, ngay cả cái không nương vào.
ถ้านอกเหนือไปจากไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยว
Vượt ngoài ngay cả không liên quan, ngay cả cái không liên quan.
ถ้านอกเหนือไปจากไม่เอาแม้กระทั่ง ไม่เอา
Vượt ngoài đi từ không lấy, ngay cả cái không lấy.
นี่ ลำบากแน่นอน
Nó vất vả là chắc chắn.
จะมีแต่โมหะตัณหาอุปทานกำกับขณะ จิต
Ảo tưởng dính si mê,
กำกับ สภาวะจิตกำกับสภาวะธรรมลำบากมีแต่
phối hợp
กรรมกับกรรม
trạng thái tâm, trạng thái pháp, phối hợp
ไอ้สิ่งที่ไม่เนื่องด้วยแม้กระทั่ง
vất vả. Trong thứ mà không nương vào, ngay cả không nương vào,
ไม่เนื่อง ด้วยเนี่ย มันไม่จัดว่าเป็นกรรม
như thế thì nó không gọi là nghiệp,
ไม่จัดว่าเป็นอุปทานไม่จัดว่า เป็นตัณหาไม่จัดว่าเป็นโมหะไม่จัดว่า
không thuộc là ảo tưởng,
เป็นหรือไม่เป็นอะไร
không thuộc là si mê, không thuộc là cái gì.
จะนอกเหนือลำบาก นอกเหนือไม่ลำบาก
Nếu để vượt ngoài vất vả.
โอเคนะวันนี้ ทุกอย่างเอาโหสิแม้กระทั่งตัวโหสิลูกเอาโหสิ เอาโหสิ เอาโหสิ